สวัสดีครับ พบกับพุทธคุณพระเครื่องกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้มาพบกับทุกท่าน ด้วยพระเนื้อผงของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท กันบ้างนะครับเนาะ ตามปกติแล้วเนี่ยเราจะ มาพบกันด้วยพระเนื้อที่เป็นเนื้อโลหะนะครับ ก็วันนี้เอาพระเนื้อผงมาให้ทุกท่านได้ชมกัน กันบ้างนะครับเนาะ อันนี้เป็นพระผงเจริญทรัพย์นะครับของหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโทนะครับเนาะ ก็อันนี้จัดสร้างที่วัด เจริญสัทธาราชตำบลปาไหลอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครนะครับ ในงาน ที่ระลึกงานบูรพาจารย์ครับงานบุญบูรพาจารย์นะครับ ทอดพระป่าสามัคคีนะครับซึ่ง หลวงปู่มหาศิลาเนี่ย อธิษฐานจิตเดี่ยวด้วยนะครับเนาะก็ตามที่ ระบุไว้ตรงหน้ากล่องนี้เลยนะครับ ครับก็อันนี้เป็นพระที่เป็นเนื้อผงนะครับ ที่เรียกว่าเป็นเนื้อผงณตะบะนะครับ ก็จะเป็น เนื้อที่คลุกด้วยจีวรหลวงปู่ด้วยนะครับเนาะแล้วก็ โรยด้วย พลอยนะครับด้านหลังก็จะมีฝังพลอยอยู่นะครับ ก็จำนวนการสร้างของพระ ชุดนี้นะครับเนาะ ที่เป็นชนิดนี้เนี่ย ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน องค์นะครับเนาะ ก็จะมีแบบเนื้ออื่นๆด้วยนะครับเนาะก็ ถ้าสำหรับที่เป็น คลุกจีวรแล้วก็โรยพลอยแบบนี้เนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน องค์นะครับ ก็ อันนี้เนี่ย ตามประวัติแล้วเนี่ยเขาบอกว่าหลวงปู่มหาศิลา เป็นผู้ออกแบบยันด้านหลังตรงนี้ด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ยันนี้เนี่ย เขียนว่าอย่างไรบ้างนะครับ ก็ในแง่ของ การ ออกแบบนะครับเนาะ เรามาดูกันนะครับ ในส่วนของ รูปร่างแล้วก็ลักษณะของพระกันนะครับเนาะว่า มี ลักษณะเป็นแบบแบบไหนนะครับก็จะเป็นลักษณะที่เป็นห้าเหลี่ยมนะครับเนาะ เป็นลักษณะห้าเหลี่ยมแบบนี้นะครับเนื้อผง ขนาดเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับ เอ่อเวลาเราดูตามเว็บไซต์ตามอะไรต่างๆเนี่ยดูเหมือนจะเล็กนะครับแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยขนาด ค่อนข้างใหญ่นะครับเดี๋ยว จะวัดให้ทุกท่านดูนะครับ นะครับเนาะ จากยอด จนถึง ด้านล่างนะครับเนาะประมาณ สี่เซนติเมตรด้วยกันนะครับเนาะประมาณสี่เซน ส่วน ที่เป็นฐานนะครับด้านกว้างนะครับเนาะ ก็ประมาณสามเซนติเมตรนะครับ ค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็หนาด้วยนะครับค่อนข้างหนานะครับ ประมาณครึ่ง ครึ่งเซนได้นะครับประมาณห้าเซนนะครับ ห้าเซนติเมตรนะครับเนาะ ก็ถ้าเทียบกับ เหรียญสิบแล้วเนี่ย ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ท่านไหนที่ ต้องการที่จะบูชานะครับแล้วก็อยากจะเอาประเมินดูว่าของตัวเองเนี่ยสามารถที่จะ แขวนได้ไหมนะครับเอาขึ้นคอได้ไหมก็ลองดูเทียบกับ เหรียญ สิบบาทให้ทุกท่านได้ชมประมาณนี้นะครับ เรียกว่าค่อนข้างใหญ่นะครับค่อนข้างใหญ่เหมือนกับพระสมเด็จองค์หนึ่งเลยทีเดียวนะครับ อ่าอันนี้ก็ในแง่ของ รูปร่างลักษณะของ พระเครื่องนะครับเนาะของพระ ส่วนที่เป็นพุทธศิลป์นะครับเนาะก็ มาดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับเนาะ ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับเนาะเนื่องจากว่าเป็นพระ พุทธเนื้อผงนะครับก็จะมีพระพุทธรูปอยู่ ด้านหน้า ตรงนี้ก็จะเป็นพระพุทธนั่งสมาธิอยู่นั่งขัดสมาธินะครับ เป็นพระที่ ดูทรงไปทาง พุทธศิลป์แบบทางภาคอีสานบ้านเรานะครับเนาะก็จะเป็น ลักษณะที่มีความอิ่มเอิบแบบนี้นะครับสมบูรณ์แบบนี้นะครับเนาะ หน้าตาก็ยิ้มแย้มนะครับ ก็ทรงจะไปทาง หลวงพ่อพระไสยประมาณนั้นนะครับเนาะ ของจังหวัดหนองคายนะครับดูทรงแล้วก็ พระโมลี แล้วก็หูหรือว่าพระกันเนี่ยนะครับก็จะทรงประมาณนั้นนะครับ ก็เรียกว่ามีความสวยงามพุทธศิลป์สวยงามนะครับ พระโมลีสูงยาวนะครับเหมือนหลวงพ่อพระไสยนะครับเนาะ นั่งขัดสมาธินะครับ ปางขัดสมาธินะครับ ทรงเครื่องนะครับเนาะ นั่งอยู่ในซุ้มเรือนแก้ว แบบนี้นะครับเนาะก็จะเป็นซุ้มเรือนแก้วที่มี ลักษณะที่เป็นความอุดมสมบูรณ์นะครับมีความนูน แบบนี้นะครับเหมือนพุทธศิลป์ไปทางภาคอีสานนะครับเนาะเนื่องจากว่าเป็นพระที่ ออกที่จังหวัดอีสานจังหวัดทางภาคอีสานนะจังหวัดสกลนครนะครับ ส่วนอื่นๆขององค์พระนะครับเนาะ จะมียันอยู่นะครับด้านข้างที่ใกล้ๆองค์พระนะครับตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เขียนว่าอย่างไรนะครับเนาะตรงตรงนี้อยู่สี่จุดนะครับ โอเค โอเคก็จะเป็น อักษรที่เป็นอักษรตัวธรรมนะครับเนาะ เขียนว่าอย่างไรบ้างนะครับ โอเค เริ่มต้นที่ตรงด้าน ซ้ายของเรานะครับด้านด้านขวาของพระพุทธรูป ตรงหูเนาะเรียกว่าหูแล้วกันพระกันนะครับของพระพุทธรูป จะมีคำว่าพุทธอยู่นะครับ เราก็ข้ามไปด้านขวามือเราก็คือมีคำว่าทะนะครับ แล้วก็ ย้ายมาตรงนี้นะครับ จะมีตัว สะแล้วก็อังอยู่ข้างบนก็คือคำว่าสังนั่นเองนะครับ แล้วก็มีตัว มินะครับอยู่ด้านขวามือของเราตรงนี้นะครับ ก็จะรวมกันแล้วก็จะเป็นคำว่าพุทธสังแล้วก็มิครับ พุทธสังมิคืออะไรพุทธสังมิก็คือเป็นคำที่ การกล่าวถึง การเข้าถึงพระรัตนตรัยนั่นเองนะครับเนาะก็คือย่อมาจากคำว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามินั่นเองนะครับ พุท ธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามินะครับก็คือข้าพเจ้าขอเข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นสรณะที่พึ่งนั่นเองนะครับ อ่าก็อันนี้เป็น อักษรธรรมที่อยู่บน พระเครื่ององค์นี้นะครับเนาะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวอุนะครับเนาะอุ ตัวอุนะครับ อยู่ข้างบน อักขระของแต่ละคำนะครับ พุทธสังมินะครับ ถัดมาอื่นๆนะครับเรามาดูกันว่า มี ความหมายอะไรแฝงไว้อยู่บ้างนะครับในพระเครื่ององค์นี้นะครับ ด้านล่างนะครับเนาะก็พระพุทธรูปก็จะประทับนั่งอยู่บนฐาน ห้าชั้นนะครับเนาะ สาม สี่ ห้าชั้นนะครับ หกชั้นแล้วกันนะครับเนาะตรงข้างบนนี้ก็รวมเป็น ดอกบัวคว่ำบัวหงายตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะมีดอกบัวผุดขึ้นมานะครับเนาะ ผุดขึ้นมามีใบบัวแล้วก็มีดอกบัวบานนะครับ อยู่นะครับด้านข้างตรงนี้ก็ด้วยเช่นกันก็มีดอกบัว ผุดขึ้นมาแล้วก็มีดอกบัวบานนะครับ แล้วก็ ส่วนประกอบอื่นๆก็จะมีตรงนี้นะครับที่เราจะเห็นเป็นเหมือน คนนั่งอยู่ตรงนี้นะครับเนาะ แต่ว่ามันมีความแปลกอย่างหนึ่งก็คือ ตามปกติแล้วเนี่ยถ้ามีคนหรือว่ามีพระสงฆ์ ผมผมคิดว่าเป็นพระสงฆ์นะครับเนาะอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย ตามปกติจะต้องมีตรงนี้ด้วยนะครับก็จะมีซ้ายกับขวาเรียกว่า พระโมคคัลลานะสารีบุตรนะประมาณนี้นะครับเนาะแต่อันนี้กลับกลายเป็นว่ามีอยู่ข้างเดียวนะครับ ส่วนด้านนี้ไม่มีนะครับกลับมี อะไรที่เป็นวงกลมแบบนี้อยู่แทนนะครับ ผมก็เลยมาลองพิจารณาดูนะครับว่าอันนี้คืออะไรนะครับ ก็ ลองส่องดูนะครับเนาะว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นอะไรกลมๆนี้นะครับ ครับก็จะมีลักษณะที่เป็น กลมๆแล้วก็นูนขึ้นมานะครับมีแบบทรงกลมนะครับแล้วก็มี รอยหยักๆแฉกๆอยู่นะครับเนาะ อ่าก็เลยเข้าใจว่านะครับอันนี้เข้าใจเองว่าผู้สร้างเนี่ยผู้ออกแบบเนี่ยน่าจะหมายถึงอย่างนี้ครับก็คือ เป็นตัวแทนของ รัตนะสามประการหรือว่าแก้วสามประการนั่นเองนะครับผมมองว่าอย่างนี้ก็คือ วันนี้มีพระพุทธแล้วนะครับเนาะ ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นพระสงฆ์นะครับเพราะนั้น มาต่อจิ๊กซอว์ว่า อะไรขาดหายไปนะครับเมื่อมีพระพุทธแล้ว มีพระสงฆ์แล้วนะครับสิ่งที่หายไปก็คือพระธรรมนั่นเองนะครับ ตรงนี้เป็นวงล้อตรงนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าเป็นพระธรรมก็คือ กงล้อธรรมจักรนั่นเองนะครับเนาะ ตามปกติแล้วเนี่ยเวลาเรา ไปที่วัดนะครับหรือว่า ในธง ธงที่เป็นธงสีเหลืองๆตามวัดต่างๆนะครับจะมีกงล้อที่เป็น ล้อธรรมจักรอยู่นะครับเนาะซึ่งเป็นตัวแทนของธรรมะนั่นเองนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของธรรมะนั่นเองนะครับเพราะนั้นผมก็ตีความหมายว่า ใน พระพุทธรูปนะครับในส่วนด้านหน้าเนี่ย ผู้สร้างหรือผู้ออกแบบเนี่ยตั้งใจจะสื่อความหมายถึง การมีพระรัตนตรัย อยู่ปรากฏอยู่ตรงนี้นั่นเองก็คือ พระพุทธ แล้วก็พระธรรมนะครับแล้วก็พระสงฆ์นั่นเองนะครับก็เรียกว่าครบทั้งไตรสรณะนะครับก็คือ สรณคมทั้งสามนะครับ แก้วสามประการนั่นเองก็ประกอบไปด้วยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับเนาะซึ่งก็สอดคล้องกับบท คาถาที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ก็คือ พุท ธัง ธัมมัง สังฆังสรณังคัจฉามินั่นเองนะครับก็คือ การเข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งนั่นเองนะครับก็พระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ครบถ้วนนะครับเนาะ อ่าอันนี้เป็นการ ตีความของผมเองนะครับเนาะก็เข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับท่านใดที่ มีความเห็น เป็นอย่างอื่นนะครับหรือว่า มีความคิดว่าอย่างไรนะสามารถคอมเมนต์ ความเห็นของท่านเข้ามาได้เลยนะครับเนาะแลกเปลี่ยนกันนะครับ โอเค ด้านหน้าก็น่าจะครบถ้วนประมาณนี้นะครับเนาะเรามาดู ด้านหลังกันบ้างนะครับก่อนจะพลิกไปด้านหลังอาจจะดูด้านข้างนิดหนึ่งนะครับด้านข้างตรงนี้ก็จะมี หมายเลขนะครับกำกับอยู่นะครับซึ่งเป็นกำกับ จำนวนการสร้างนะครับเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับนี้ก็จะเป็นเลข เก้าแปดเก้าสี่นะครับเนาะ อันนี้ท่านไหนที่ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงก็ ลองเอาไปเสี่ยงดวงกันได้นะครับเนาะ นอกจากตัวเลขแล้วนะครับก็จะมีตรงนี้นะครับก็จะเป็นอักษรขอมอยู่ด้วยนะครับก็จะเป็นตัวสะนะครับสะตรงนี้นะครับเข้าใจว่า น่าจะหมายถึงเป็นตัวย่อนะครับของ ชื่อของหลวงปู่มหาศิลานะครับก็คือตัว สะนะครับก็คือ ศิลานั่นเองนะครับเนาะ อ่านะครับ โอเค ด้านล่างนะครับก็ไม่ได้มีโค้ดอะไรนะครับเนาะ ส่วนด้านหลังนะครับก็อย่างที่บอกว่า ตามประวัติการจัดสร้างแล้วเนี่ยหลวงปู่มหาศิลาเป็นผู้ ออกแบบนะครับยันด้านหลังให้นะครับเนาะ ก็ มี อะไรบ้างนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ การบรรจุนะครับตัว อุไว้นะครับแล้วก็เป็นหางยาวขึ้นไปแบบนี้นะครับก็มีลักษณะที่ มีความสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับเนาะขึ้นไปแบบนี้ทั้งหมดห้าตัวนะครับ แล้ว ด้านใต้เนี่ยก็จะมีอักษรธรรมอยู่นะครับซึ่งเป็น อักษรธรรมของ ภาคอีสานนะครับเนาะเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าดูเหมือนกับ ตัวอักษรธรรมของทางล้านนาด้วยเช่นกันนะครับ แต่ว่าจะไม่ใช่ตัวอักขระขอม แบบนี้นะครับนะอันนี้เป็นอักขระขอมนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นตัวธรรม ของทางภาคอีสานนะครับ เขียนว่าอะไรนะครับ ก็เขียนว่า อินะครับตัวนี้อ่านว่าอินะครับแล้วก็ ตัวนี้เนี่ยมีพลอย มีพลอยโผล่ขึ้นมาแล้วก็ทำให้ดันเนื้อ ออกไปนะครับทำให้มองไม่เห็นเป็นตัวเต็มๆนะครับก็เลย เดาดูนะครับน่าจะเป็นตัวสะนะครับหรือเป็นตัวสอเสือนั่นเองนะครับเนาะ อ่าโอเคตรงนี้ เป็นอิแล้วนะครับเนาะอิ ตัวนี้ก็น่าจะเป็น สะนะครับ อิสะแล้วก็วา สุนะครับ อิสวาสุนั่นเองนะครับเนาะ อิสวาสุก็ย่อมาจาก คำว่าอะไรก็ย่อมาจากคำว่าอิ ติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนนั่นเองนะก็คือบทอิติปิโสนะครับเนาะ สะก็ สวากขาโตนะครับสวากขาโตนะครับสองตัวนี้ มาด้วยกันนะครับเนาะก็คือสวาก็คือสวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกก็ไปเรื่อยไปนะครับเป็นบทพระธรรมคุณนะครับเนาะ อิสวาแล้วก็สุสุตัวนี้ก็เป็นตัวแทนของคำว่า สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนสาวกสังโฆบทพระสังฆคุณนั่นเองนะครับ รวมแล้วก็เป็นบท พุทธคุณธรรมคุณแล้วก็สังฆคุณนั่นเองนะครับเนาะ อยู่ภายใต้ตัวอุทั้งห้าตัวนะครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นตัวอุ ที่เป็นอักษรขอมนะครับสามตัว อุอุอุด้วยเช่นกันนะครับอ่าเนาะ ก็เรียกว่าเป็นการออกแบบ ที่สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นการออกแบบโดยหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทด้วยนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับก็เป็นอักษรภาษาไทยเรานะครับก็เขียนว่า เจริญทรัพย์นะครับอันนี้ ว่ากันว่าหลวงปู่ตั้งชื่อพระรุ่นนี้ให้ด้วยนะครับตั้งชื่อว่าพระผงเจริญทรัพย์นั่นเองนะครับเนาะอ่า เป็นชื่อที่เป็นมงคลมากเลยทีเดียวนะครับ ก็เรียกว่า หลวงปู่ออกแบบให้ด้วยแล้วก็ตั้งชื่อให้ด้วยนะครับเนาะ ตรงคำว่าเจริญทรัพย์นี่ก็มีความสวยงามอยู่เหมือนกันนะสามารถตีความหมายได้อย่างนี้ก็คือ ตรงนี้นะครับคำตัวสระเอเนี่ยครับเนาะก็โค้งไปแล้วก็ เหมือนกับจะเป็นอุ้งมือนะครับ ห่อหุ้มไว้นะครับเนาะสองข้างนะครับ ตรงตัวซับตัวไม้การันที่อยู่บน ยอยักษ์ตัวนี้ก็จะ งุ้มลงไปเหมือนเราพยายามที่จะทำมือโอบล้อมอะไรสักอย่างเหมือนกับจะ ห่อหุ้ม กุมเงินไว้อะไรประมาณนี้นะครับเนาะเข้าใจว่าน่าจะประมาณนั้นเรียกว่า ดูแล้วมีความหมายทุกจุด เลยทีเดียวนะครับสำหรับพระผงเจริญทรัพย์รุ่นนี้นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับ วันนี้ที่เอาพระผงเจริญทรัพย์มาให้ทุกท่านได้ชมกันเป็นพระเนื้อผง ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ หลวงปู่อธิษฐานปลุกเสกเดี่ยวด้วยนะครับเนาะสำหรับพระผงรุ่นนี้นะครับก็เรียกว่า เข้มขลังนะครับเต็มเปี่ยมไปด้วยพุทธคุณ แล้วแถมหลวงปู่มหาศิลายังเป็นผู้ออกแบบ ให้ด้วยนะครับออกแบบ เลขยันต์คาถาด้านหลังตรงนี้ให้ด้วยนะครับเนาะ เรียกว่าก็น่าจะ ถูกอกถูกใจบรรดาลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่กันนะไม่มากก็น้อยนะครับเนาะสำหรับ วันนี้ก็นำ พระเครื่องมาให้ทุกท่านได้ชมประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ คงจะพอสมควรแก่เวลานะครับสุดท้ายนี้ก็ขอ อาราธนา บารมีของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับแล้วก็พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณที่อยู่ในพระผงเจริญทรัพย์รุ่นนี้นะครับองค์นี้นะครับขออำนวยอวยชัยให้ทุกท่านที่บังเอิญผ่านมาชมคลิปนี้นะครับก็ตามหรือว่าตั้งใจจะเข้ามาชมก็ตามนะครับขอให้ ทุกท่านมีความรุ่งเรืองนะครับแล้วก็เจริญด้วยทรัพย์ยศมั่นคงนะครับ มีกัลยาณมิตรเดินทางไปไหนใกล้ๆก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็ ร่ำรวยมีเงินมีทองเจริญด้วยโภคทรัพย์กันทุกท่านทุกคนทุกท่านทุกคนด้วยเถิดครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ